สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็สามารถผ่านแนวต้านเส้น Moving Average สองร้อย วันขึ้นมาได้นะคะ บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เมื่อคืนขึ้นไปไฮได้ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าในวันนี้ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะคะ สำหรับในวันนี้ราคามีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ เนื่องจาก ไอ เอส ไอ เข้าใกล้เขต Overbought แล้วนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ทางการเยอรมันเรียก ให้ Volkswagen เรียกคืนรถยนต์ถึง สองจุดสี่ ล้านคันนะคะ เนื่องจากโกงการทดสอบท่อไอเสีย ส่วนทางด้าน โอเปก ก็ผลิตน้ำมันล้นตลาด ห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาร์เรลใน เก้า เดือนแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องจีนอนุมัติโครงการรถไฟ สอง โครงการมูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้จะออกมาตั้งจำนวนมากนะคะ ในช่วงทุ่มครึ่งก็จะมีดัชนีราคาผู้บริโภค จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ดัชนีการสำรวจ จาก ผู้ผลิตในรัฐนิวยอร์กนะคะ แล้วก็ดัชนีการสำรวจภาคการผลิตของฟิลาเดลเฟียเดือนตุลาคม แล้วก็ช่วงสี่ทุ่มมีรายงานน้ำมันดิบคงคลังรายสัปดาห์นะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำ ภาพกราฟรายวันราคาทะลุผ่านเส้น Moving Average สองร้อย วันขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็เป้าหมายถัดไปก็คือบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย ไอ เอส ไอ เข้าเขต Overbought แล้วนะคะ น่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะ แนวรับวันนี้ก็มีที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญนะคะ วันนี้เราก็ให้เปิดลองเมื่ออ่อนตัว สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ